เจ้า ปามาดู บอนฮกหลงนะเจ้าเนาะ ใบงามๆนะเจ้า ตอนแรกบ่ได้รู้จักจื้อนะเจ้าเนาะ แต่ปลูกเพราะว่าเห็นมันงามนะเจ้าเนาะ ก็เลยปลูก แต่ว่าลูกสาวมาเอา มาเอาไม้ประดับ ไม้ใบนี่ไป ที่ก่อใหญ่ๆนะเจ้าเนาะ คงจะเอาไปส่งลูกค้าเจ้า เพราะลูกสาวก็บอกเหมือนกันว่าชื่ออะไรอย่าง ลืมไปแล้วเจ้า ความจำสั้น ชื่อมัน ชื่อมันแบบ มันจำยากเนาะ เพราะเปิ้นตั้งกันมานี่ยากๆทั้งนั้นชื่อ จำได้อย่างเดียวเจ้า คราว เพราะว่าไปเอามาจากในป่าคนเดียว ไปเอามาหลายปีแล้วเจ้า ลูกสาวเปิ้นขายทรงนะเจ้า ต้นไม้อะ นกก็ฮ้องเนาะ นกกับคนก็อยู่ด้วยกัน นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิวายกังวลให้มนฤทัยมอง ขาดมูลมิตรไรคนสนิท คู่เคลียคลอ ลงไหลไม้ปองคนปราณี จวบจันทร์แจ่มฟ้านภากาศ เฝ้ามอง จำบ่ได้แล้ว เพราะบ่ได้เตรียมนะจ๊ะเนาะ เพลงพระราชนิพนธ์นกน้อย แต่ก่อนเคยดูหนังเรื่องนกน้อยเจ้า ตอนเป็นละอ่อนนะเจ้า ประมาณปห้าเนี่ย ปห้า ปหก ปเจ็ดอย่างเนี้ยลืมไปละ เพชรชลาชาวราชแสดงนะเจ้า ช่วงนั้นมิตรตก มิตรแสดงเรื่องอะไรอย่างก็ อินทรีทองหรืออินทรีแดงนะเจ้า ตอนนั้นอยู่ประมาณปเจ็ด ตอนนั้นชอบมิตรเพชรชลานะเจ้าเนาะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นหนังกลางแปลง ที่เม็ดที่เม็ดตกเครื่องบินก็จะอยู่ประมาณนี้เจ้าปเจ็ดหรือว่าหรือว่ามศหนึ่งอะไรอย่างนี้เจ้า คลิปนี้ปอตะอีก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า